ครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องเทพอสูรกลืนกินนภาตอนที่ 61 ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจผู้แปล ปิดตาแปลกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปติดตามเพจของผมด้วยนะครับ Read Manga FB นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปทั้งสองอย่างเลยนะครับ แล้ว ก็มาเริ่มกันเลยครับ เจ้าพวกตัวแสบ อย่าคิดว่าข้าจะปล่อยให้พวกเจ้าหลุดมือไปได้ เลิกหนีได้แล้ว เดี๋ยวนะทิศทางที่เขากำลังวิ่งไปนั้นมัน เฮ้ อย่าไปทางนั้นมันอันตรายมันมีทางเดิน สีทอง แล้วจู่ๆก็มีดาบพุ่งมา เอ๊ะ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองเจ้า เยี่ยมพี่สาวถือดาบใหญ่คนนั้นตามข้ามาไม่ทันแล้ว หยุด ดูดีเลยแล้ว นี่คือทางเดินสีทองในตำนานงั้นเหรอ ข้าควรเข้าไปดูดีไหม ได้ยินมาว่าแรงกดดันภายในนั้นน่ากลัวมาก เอาก็เอาวะ พวกเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้มีสมบัติ ไม่ต้องกังวลไป เรามีหยดน้ำแห่งชีวิตหากมีอันตรายจริง เราสามารถใช้มันเพื่อช่วยให้รอดจากอันตรายได้ ไปกันเลย ในไม่ช้าข้าก็จะได้รู้แล้วว่าทำไมทางเดินสีทองมันถึงน่ากลัว ที่นี่คือทางเดินสีทองจริงหรือ ทำไมไม่เห็นมีจะเป็นสีทองเลยล่ะ อย่างไรก็ตาม มิติแห่งนี้เต็มไปด้วยแรงกดดันที่รุนแรง มันเป็นสวรรค์สำหรับร่างกายของข้าอย่างแท้จริง มือของข้ากำลังสลายไป ไม่ใช่แค่มือแต่ร่างกายทั้งหมดของข้ากำลังสลาย มิติแห่งนี้มีอำนาจแห่งกฎ หากคนข้างในไม่สามารถฟื้นฟูร่างกายได้เร็วกว่าพื้นที่ พื้นที่จะทำลายมัน ข้าอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ ได้ไม่นานไม่งั้นข้าฟื้นฟูไม่ทัน แล้วสลายไปแน่ ทางออกอยู่ที่ไหน มันไม่มี กระจกพวกนี้มีอยู่ทุกด้านหมายความว่านี่เป็นพื้นที่ปิดงั้นเหรอ เพียงแค่เข้าไปก็ตาย อย่างไรก็ตามข้าไม่แนะนำให้เจ้าเข้าไปในทางเดินสีทองนั่น เพราะมันมีอัจฉริยะนับไม่ถ้วนที่จบชีวิตลงที่นั่น ข้าจะไม่ยอมตายอยู่ที่นี่ ข้าต้องออกไปให้ได้ แล้วร่างกายพระเอกก็ค่อยๆสลายออกนะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆ อย่าประมาท หยดน้ำแห่งชีวิต หยดน้ำแห่งชีวิต และอักขระสีทองจะต้องสามารถต้านทานกฎในที่แห่งนี้ได้อย่างแน่นอน จะสำเร็จไหมนะ อำนาจแห่งกฎทำให้ข้ากลายเป็นฝุ่น นี่มันไม่ใช่ทางเดินสีทองที่ข้าเคยอยู่ หอพลังจิตเหรอ หอพลังจิตมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แท้จริงแล้วชั้นที่ 9 ที่แท้จริงก็คือทางเดินสีทองที่นำไปสู่ชั้นที่ 10 นี่คือชั้นที่ 10 ในตำนานเหรอ กล่าวอีกในหนึ่งคือไม่มีชั้นที่ 10 เพราะความเป็นจริงชั้นที่ 10 เขาเรียกว่าหอพลังจิตนั่นเอง อย่างไรก็ตามข้าสลายไปด้วยอำนาจแห่งกฎแล้วทำไมข้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ มันเป็นเพราะหยดน้ำแห่งชีวิต หรือเป็นเพราะอักขระสีทองและหอคอยพลังจิตมีจุดกำเนิดร่วมกัน หอพลังจิตแห่งนี้ดูแปลกไปนิดหน่อย ถ้าจำไม่ผิดชั้นที่หนึ่งของหอพลังจิตไม่มีทางเข้า แต่นี่มันมีทางเข้าตั้งหลายทาง โอ้โหใหญ่มาก สงสัยบรรพบุรุษของข้าเป็นคนเปิดห้องไว้ให้ และประตูที่ปิดก็คงกำลังรอคนหล่ออย่างข้าไปเปิดมันสินะ ทำไมประตูนี้ถึงเปิดไม่ได้ ไม่ดีแน่ประตูนี้ก็เปิดไม่ได้ นี่เป็นประตูบานสุดท้ายแล้ว หากเปิดไม่ออกแล้วก็คงน่าเสียดายแย่ โอ้เปิดได้แล้ว เตาปรุงยาเหรอ อย่าบอกนะว่านี่จะเป็นแค่ห้องปรุงยาน่ะ ชุง ยังมีไฟอยู่ แสดงว่ามันน่าจะกำลังกลั่นบางอย่างอยู่ ไหนดูหน่อยสิว่ามีอะไรอยู่ข้างใน เอ๊ะ บันทึกการปรุงยาโบราณ ดูเหมือนมันจะเป็นบันทึกโบราณ ไม่ดีเลยแม้ว่าความสามารถของสิ่งนี้จะไม่ธรรมดาแต่ข้าไม่ใช่ นักปรุงยานี่สิ เท่าที่ข้าคิด แม้แต่นักปรุงยาระดับสูงก็คงใช้มันไม่ได้ ข้านี่โชคร้ายจริงๆถ้าในประตูแห่งนี้มีของมหัศจรรย์อย่างอื่นก็คงจะดี มันก็ไม่ได้ไร้ ผลไปซะทีเดียว ถ้าข้าเอามันกลับไปให้เย่หยุนเธออาจจะพบวิธีใช้ประโยชน์จากมัน เอ๊ะ ร้อนมาก มันดับไม่ได้ มันอาจจะเป็น63เพจปิดตาแปลนะครับ หรือนี่จะเป็นเปลวเพลิงในตำนานที่ไม่อาจดับลงได้ เปลวเพลิงนี่มันจะร้อนเกินไปแล้ว ถ้ายังไม่รีบดับแล้วก็ ข้าไม่รอดแน่ๆ หยดน้ำแห่งชีวิตกำลังช่วยฟื้นฟูร่างกายของข้า อย่างไรก็ตามเมื่อหยดน้ำแห่งชีวิตถูกใช้จนหมดเปลวเพลิงนี้ก็จะทำให้ข้ากลายเป็นเถ้าถ่านในทันที ใช่แล้วบันทึกการปรุงยาโบราณ หากนักปรุงยาสามารถควบคุมเปลวเพลิงที่ใช้ในการกลั่นยาได้บางทีทักษะการปรุงยานี้อาจจะสามารถช่วยควบคุมเปลวเพลิงนี้ได้ ร่างกายแห่งเปลวเพลิง สรุปคือหากข้าต้องการควบคุมเปลวเพลิงที่ทำลายไม่ได้นี้ร่างกายของข้า และเปลวไฟจะต้องมีความเข้ากันได้ในระดับหนึ่ง เพื่อให้เข้ากันได้ในระดับนี้นักปรุงยาจะต้องเตรียมมาตรการช่วยชีวิตตัวเองก่อนที่จะทำให้ร่างกายสงบลง ข้ามีหยดน้ำแห่งชีวิตเหลือเพียง4 หยดข้าจะต้องทำให้สำเร็จก่อนที่มันจะหมด ตามบันทึกการปรุงยาโบราณในขณะที่เปลวเพลิงกำลังลุกไหม้ จะมีช่วงเวลาสั้นๆช่วงหนึ่งที่พลังของมันจะอ่อนแอลงอย่างมาก หากข้าต้องการจะประสบความสำเร็จข้าต้องคว้าช่วงเวลาสั้นๆนี้ไว้ให้ได้ แต่ก่อนอื่นข้าต้องอยู่ไปจนถึงช่วงเวลานั้นให้ได้ก่อน ยา มันอ่อนลงมันอ่อนแอลงแล้ว คอยดูเถอะว่าข้าจะปราบแกลงยังไง สลายไปซะ ตูม โหตัวลุกเป็นไฟเลยนะครับพระเอก สำเร็จหรือล้มเหลว ทำไมรู้สึกราวกับว่า ข้าสูญเสียกายเนื้อไปแล้ว เอ๊ะ นี่มันพลังหยินและหยาง หยินและหยางกำลังรวมตัวกันนะครับ พลังหยินของเลือดสัตว์ในตำนานและพลังหยาง ของเปลวเพลิงที่ทำลายไม่ได้ได้หลอมรวมกันอย่างไม่คาดคิด แล้วก็ได้ระเบิดพลังออกมา ตอนที่64พระเอกก็ได้ระเบิดพลังออกมานะครับ หอกแตกกระจายเลยนะครับ ฮะ ทำไมข้าถึงมาอยู่ที่นี่ จำได้ว่าข้ากำลังดับร่างกายที่ติดเปลวเพลิงนี่ ทำไมมันถึงหายไปได้ ไม่มีทางที่นี่คือที่ที่ข้าเข้ามาตอนแรก ทั้งหมดเป็นภาพลวงตาเหรอ ข้าไม่เคยขึ้นไปที่ชั้นที่10และไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเพลิงที่ดับไม่ได้ แม้แต่กฎแห่งการสูญสลายก็เป็นภาพลวงตาเหรอ เดี๋ยว ทำไมข้ารู้สึกเหมือนมือของข้าเต็มไปด้วยพลังงานความร้อน มีพลังอำนาจแห่งหยางอยู่ในร่างกายของข้า พลังหยางสูงสุดและพลังหยินสูงสุดกำลังปะปนกันอยู่ภายในร่างกายของข้า ค่อยๆเกิดความคิดเกี่ยวกับหยินและหยาง ฮิฮิ แสดงว่าเปลวเพลิงนั้นเป็นของจริงข้าดับมันได้สำเร็จ แล้วทำไมฉันถึงกลับมาที่นี่อีกครั้ง มันเป็นโอกาสบางอย่างงั้นเหรอ หรือว่าเป็นเพราะอักขระสีทอง ข้ามีพลังงานสองประเภทอยู่ในร่างกายแล้ว หยางและหยิน ถ้างั้นข้าก็สามารถฝึกฝ่ามือหยินหยางได้แล้วดิ มาลองกันเลย จิตวิญญาณส่องผ่าน จุดสูงสุดแห่งหยินและหยาง ชวิง หนึ่งลมหายใจถูกหล่อหลอมและลมหายใจกลับสู่จิตวิญญาณ มันล้าว เปลงแตกออกแล้ว แล้วก็ได้มีดาบโผล่มาหา อะไรกันเนี่ยดาบโบราณ มันคงไม่ใช่กับดักอีกหรอกใช่ไหม หรือว่าเป็นของรางวัลสำหรับการพิชิตหอคอยพลังจิตกันนะ อักขระสีทองยาอายุวัฒนะ จากนั้นก็กฎแห่งการสูญสลายและสุดท้ายก็เปลวเพลิงในตำนาน ถ้ามาลองคิดดูแล้ว หากมีสิ่งหนึ่งขาดหายไปข้าคงจะไม่รอด แต่ดาบโบราณเล่มนี้เรียบง่าย แม้ใบมีดจะขึ้นสนิม มันจะต้องถูกทิ้งไว้โดยคนที่เคยเข้ามาก่อนแน่ๆ มับ ที่65 เอ๊ะ ชุง โว้โว้โว้ อะไรวะเนี่ย นี่มันที่เข้าสู่ทางเดินสีทองนี่ ทำไมข้าถึงกลับมา ออกมากันล่ะ นี่มันดาบหักนี่หว่า แล้วก็ได้มีพลังงานบางอย่างพุ่งเข้ามาใส่พระเอก อ๋อดาบนี่หว่า ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะกล้าออกมา เจ้าบ้าหรือเปล่าเนี่ยข้าเพิ่งออกมาได้ก็คิดจะฟันข้ากันเลยเหรอ จะมาโทษข้างั้นเหรอเจ้าเด็กสารเลวเจ้าชักจะทำให้ข้าโกรธจริงๆแล้วนะ วันนี้ข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้ อาคมแห่งดาบ ชวิง เดี๋ยวก่อนสิ โจมตี ฟุมดาบหลายเล่มพุ่งใส่พระเอกนะครับ พระเอกก็ได้ชักดาบของตัวเองออกมาเพื่อต้าน ปึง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  ดาบหักเล่มนี้มีจิตวิญญาณเป็นของตัวเองงั้นหรือเนี่ย ข้าจำได้ว่าข้าเข้าไปในนั้นมือเปล่านี่ เขาเข้าไปในนั้นมือเปล่านี่และดาบนั่นมาจากไหนกันล่ะ ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือตั้งแต่เด็กนี่ ออกแรงมา ออกมาแรงกดดันก็หายไป ตึกตึกตึก ว่าไง ข้ากำลังรอแกอยู่เลย ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็หน้าเพจถึงตอนที่ 66 แล้วนะครับถ้าใครอยากอ่านก่อนก็ ไปอ่านกันที่หน้าเพจได้เลยนะครับเพจปิดตาแปลนะครับลิงก์ผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ แล้วก็ ก็คงต้องรออีก ตอนนี้ผมก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากจะให้ผมทำหรือว่าเรื่องที่ผมเคยทำไปแล้วแต่มีตอนอัปเดตมาผมยังไม่รู้ เพื่อนๆก็ inbox เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ ผมจะรีบทำให้เลยนะครับ และก็ฝากเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับ inbox เข้ามาคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ ขอบคุณครับ